มึงแน่ล่ะจ้ะออกมาแล้วก็มายืนเฝ้าคน บ่ยอมหากิน มันแบบว่ามันอาหารมันเต็มมันมันเขาบ่ได้หิวนะ เขาก็ออกอยากออกมาย่างมาหยังซื่อๆแต่ว่าหั้นบ่คิดว่า สิมากินบ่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 ค่อยกินจ้ะ ออกมาก็มาอยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย มาเฝ้าอยู่จั่งซี้ เฝ้าคนเด้จ้ะนี่ยืนเฝ้าคนนี่ เนี่ยเนี่ยรองเท้าแม่ทิพย์ เนี่ย ไก่ก็ยืนอยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้องเฝ้าเราอยู่จั่งซี้ ยืนเฝ้าคนวะนี่แหม ไก่ก็เลย เนี่ย หากินก็หากินอยู่นำเรานี่ บ่ยอมออกจากข้าง จ่มให้ไก่เด้บัดนี้ ถ้าปล่อยเอาให้ออกมาแบบว่าให้ออกมาแบบให้หากินจั่งซี้เพราะว่า หญ้ามันกำลังเขียวกำลังอ่อนแหมจ้ะ ก็บ่ยอมกิน มายืนเฝ้าเรา เนี่ย ยืนเฝ้าเราอยู่จั่งซี้จ้ะ อยากเข้าแล้วอยากเข้าในเล้าแล้วออกมาบ่พอห้านาทีอยากเข้าแล้ว อยู่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่ อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อืม รอเวลาเข้าบัดทีนี้ ได้ออกมาแล้วก็รอเวลาเข้าเล้าบัดทีนี้ พู้นตัวหนึ่ง ยืนอยู่พู้น เด่นอยู่พู้นยืนเด่นอยู่พู้น ฟังเราเว้าพร้อมพู้นหัวเพิ่นเพิ่นฟังเราเว้าแหมจ้ะ หัวเพิ่นสังเกตเด้อ ฟังเรานะว่าเราเว้าอิหยัง ล็อกแล็กล็อกแล็กอยู่คอเพิ่นน่ะ งึด แบบเขากินอาหารเขาแล้วเขาก็แล้วแหมจ้ะ อาหารเม็ดนี่จ้ะ อาหารเม็ดนี่ก็จะให้มื้อละเที่ย สำหรับแบบเวลาปล่อยเขาออกมาหากินจั่งซี้นะจ้ะ ก็ให้เขาแบบ แต่ช่วงแบบว่าล่อเขาเข้าเล้าซื่อนะอาหารเขาอะจ้ะมื้อละครั้งพอ บ่ได้ให้ดู๋เดะจ้ะ ให้มื้อละครั้ง แต่ว่าเขาออกมาเขาก็จั่งซี้แหละจ้ะ บัดนี้นางนี่ก็จ่มอยู่นี่ เนี่ย เนี่ย นางนี่ก็จ่มอยู่จั่งซี้จ้ะ จ่มอยู่เลย เฝ้าเฮายืนเฝ้าเฮา จ่มอยู่เลย อืม อยู่จั่งซี้จ้ะ บ่ไปไสก็สิวนอยู่จั่งซี้ อือ จนกว่าเราจะพาเข้าจนแบบว่า วนเรารำคาญล่ะเราจนกว่าเราจะพาเข้าล่ะจ้ะ อืม ก็จะอยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้อง ไก่แหม อ่าแม่ทิพย์เห็นแต่ไก่ผู้อื่นเขาสิบ่มาสนใจคน นี่ไก่แม่ทิพย์นี่สนใจอีหลีกับคนนี่ อยู่ไสก็แล่นหา อยู่ข้างในเล้าก็แล่นออกหา เนี่ย เห็นบ่เขาก็จะจ่มอยู่ซี้เว้าอยู่จั่งซี้จ้ะ นางดำนี่เป็นไก่ที่แบบ เว้าแหน่จักหน่อยหนึ่ง ตัวอื่นบ่เว้าเดะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ สิมีแต่เพิ่นนี่ล่ะเว้า ตัวนางดำนี่เห็นบ่ ปุกลุกอยู่จั่งซี้เริ่มสิหนาวแล้วมั้งเริ่มแบบ อยากเข้า อยากเข้าในเล้าแล้ว เพราะว่า อากาศมันเย็นแหมจ้ะถึงถึงมันแบบว่ามัน มันบ่ไอ้มีแดด มันก็เลยเฮ็ดให้มันเย็นแหมจ้ะพี่น้อง นี่ อืม มึงนางเว้า เฝ้าเราอยู่จั่งซี้แหม อือ รอให้เราพาเข้าเล้า อยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้องเห็นบ่ วนเราอยู่จั่งซี้ อือ แล้วก็จะเว้าไปนำไปก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายพาชมไก่คือเก่าจ้า